ทางมูลนิธิคุณพุ่มได้มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติกและก็เด็กพิการ โดยจัดขึ้นนะคะที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษา ให้กับเด็กออทิสติกและก็เด็กพิการ ในมูลนิธิคุณพุ่ม โดยมีนางสุดารัตน์แววบัณฑิตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารคณะครูผู้ปกครอง และนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัด เข้าร่วมพิธีในเทื่อนี้ค่ะ โดยทุนการศึกษาที่มอบให้กับเด็กออทิสติก และก็เด็กผู้พิการ ในมูลนิธิคุณพุ่มเทื่อนี้มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท รวมเป็นจำนวนเงินค่ะก็คือ หกแสนห้าหมื่น บาท โดยทางทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ได้ทรงมีพระเมตตาห่วงใยต่อเด็กออทิสติก และก็เด็กพิการ ที่ยากไร้และก็ด้อยโอกาส ซึ่งได้ทรงเล็งเห็นว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้ค่ะ สมควรได้รับโอกาสในด้านต่างๆ อย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมกัน จึงได้ทรงพระกรุณาประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ สนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กออทิสติก และเด็กพิการที่ยากไร้ทุกประเภท โดยได้ตั้งทุนมูลนิธิค่ะคุณพุ่มขึ้นเพื่อสงเคราะห์ซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ให้กับครอบครัวของเด็กออทิสติก และก็เด็กพิการยากไร้ค่ะ